안녕하세요 สวัสดีทุกๆคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกาหลี Everyday และนี่คือเกาหลี 4 นาที รายการที่จะพาทุกๆคนมารู้จักกับเรื่องราวต่างๆของประเทศเกาหลีในเวลาเพียง 4 นาทีครับ หากใครนะครับที่ไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีนะครับผมบริเวณจัตุรัสควางฮวามุนนะครับผมบริเวณเซจงโนนะครับในกรุงโซลเนี่ยนอกเหนือจากอนุสาวรีย์ของกษัตริย์เซจงนะครับผมน่าจะต้องเคยเห็นอนุสาวรีย์ของนายทหารอีกท่านหนึ่งนะครับผมที่ยืนอยู่โดดเด่นไม่แพ้กันเลยในบริเวณนั้นนะครับผมชื่อของนายทหารท่านนั้นนะครับผมก็คือแม่ทัพ Yi Sun-sin นะครับผมแม่ทัพ Yi Sun-sin นี่เป็นแม่ทัพเรือผู้ยิ่งใหญ่นะครับผมที่อยู่ในยุคสมัยของราชวงศ์โชซอนนะครับผมโดยในวันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับแม่ทัพ Yi Sun-sin กันนะครับผมว่ามีความสำคัญมากน้อยเพียงใดกับประเทศเกาหลีนะครับผมถึงขนาดว่ามีอนุสาวรีย์มีรูปปั้นตั้งอยู่ใจกลางเซจงโนเทียบเท่ากับกษัตริย์เซจงกันเลยทีเดียวครับโดย Yi Sun-sin นะครับผมเกิดที่กรุงฮันยางนะครับผมก็คือเมืองหลวงกรุงโซลในปัจจุบันนั่นเองนะครับเมื่อวันที่ 28 เมษายน คศ 1545 นะครับโดยในวัยเด็กนะครับผม Yi Sun-sin เนี่ยได้เล่นเกมสงครามกับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ได้แสดงถึงความเป็นอัจฉริยะในเรื่องของความเป็นผู้นำในด้านการทหารตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับผมรวมไปถึงการประดิษฐ์ธนูและลูกศรมาเองตั้งแต่ยังเป็นเด็กเลยนะครับต่อมานะครับผมในปีคศ 1576 นะครับ Yi Sun-sin ได้สอบเข้าคัดเลือกนายทหารประจำปีนะครับผมโดยเขาเนี่ยได้แสดงความสามารถในเชิงดาบและเชิงธนูนะครับผมให้เป็นที่ประจักษ์ต่อคณะกรรมการเป็นอย่างมากครับทำให้เขาเนี่ยสอบผ่านการคัดเลือกครับและได้ถูกส่งไปเข้าร่วมรบกับกองทหารในจังหวัดฮัมยองนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในเกาหลีเหนือนะครับโดยเขาเองเนี่ยได้เข้าร่วมรบกับกองทัพหนูเจินนะครับผมซึ่งต่อมาก็คือกองทัพแมนจูนั่นเองที่ได้เข้ามาปล้นสะดมตามบริเวณแนวชายแดนนะครับผมซึ่ง Yi Sun-sin เนี่ยได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากจากความเป็นผู้นำในด้านการรบรวมไปถึงการใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดนั่นเองครับต่อมาในปีคศ 1583 นะครับผมเขาเองเนี่ยได้วางแผนการรบอย่างแยบยลนะครับผมจนสามารถจับตัวหัวหน้ากลุ่มหนูเจินได้นะครับผมและก็หลังจากนั้นนะครับผมเขาก็พักราชการไป 3 ปีนะครับผมเพื่อทำการไว้ทุกข์ให้กับบิดาของเขานะครับผมก่อนที่จะกลับมารับราชการใหม่อีกครั้งหนึ่งครับโดยเหตุที่ Yi Sun-sin นะครับผมมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมนะครับผมนั่นทำให้กลายเป็นแรงอิจฉาริษยาให้กับทหารคนอื่นๆนะครับผมทำให้นายพลลีอีนะครับผมซึ่ง นำการพักราชการของอีซุนชินที่ผ่านไป 3 ปีเนี่ยไปใส่ร้ายป้ายสีนะครับผมว่าเขาเนี่ยหนีทัพนะครับผมระหว่างการรบทำให้อีซุนชินเนี่ยถูกจำจองและทรมานครับรวมไปถึงการถูกลดขั้นลงเหลือเพียงพลทหารเท่านั้นครับหลังจากถูกปล่อยตัวนะครับผมอีซุนชินเนี่ยใช้เวลาเพียงไม่นานครับผมก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งกลับมาอย่างรวดเร็วนะครับผมโดยในช่วงปีคศ 1590 เนี่ยเขาเองได้เลื่อนตำแหน่งถึง 4 ครั้งด้วยกันนะครับผมโดยสุดท้ายเนี่ยได้รับตำแหน่งเป็นถึงผู้บัญชาการฝ่ายซ้ายแห่งจังหวัดชอนลานะครับผมซึ่งในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยเป็นช่วงที่รัฐบาลโชซอนเนี่ยเกรงว่าญี่ปุ่นภายใต้การนำของโทโยโทมิฮิเดโยชินะครับผมจะบุกเข้าเกาหลีจึงทำให้มีการโยกย้ายนายทหารผู้มีประสบการณ์นะครับไปยังจุดยุทธศาสตร์ต่างๆนะครับผมเป็นเหตุให้อีซุนชินนี้นะครับผมได้ถูกส่งไปประจำการที่ยอซูนะครับเมื่อวันที่ 13 มีนาคม คศ 1590 ครับ ซึ่งอีซุนชินเนี่ยได้รับหน้าที่ในการจัดสรรกองกำลังด้านการทหารเรือนะครับผมเพื่อเตรียมสู้รบกับกองทัพญี่ปุ่นครับหากว่ากองทัพญี่ปุ่นเนี่ยบุกรุกเกาหลีจริงๆครับต่อมาหลังจากนั้นอีก 2 ปีนะครับผมวันที่ 13 เมษายน คศ 1592 นะครับเรือรบประมาณ 700 ลำนะครับผมบรรทุกทหารซามูไรของกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยได้ยกพลเข้าตีเกาหลีครับโดยหวังที่จะกวาดล้างพื้นที่บริเวณคาบสมุทรเกาหลีนะครับผมเพื่อใช้เป็นฐานทัพในการเดินหน้าเข้ายึดประเทศจีนต่อไปครับซึ่งอีซุนชินเนี่ยได้นำกำลังตอบโต้การรุกรานของกองทัพญี่ปุ่นบริเวณยอซูนะครับผมโดยตลอดเวลาที่สงครามนะครับผมในการนำทัพของอีซุนชินเนี่ยเข้าร่วมการรบกว่า 33 ครั้งและก็ได้รับชัยชนะทุกครั้งไปไม่เคยพ่ายแพ้แม้แต่ครั้งเดียวครับในช่วงเวลานี้เองนะครับผมอีซุนชินเนี่ยได้ทำการรื้อฟื้นนะครับผมรวมถึงพัฒนาเรือเต่านะครับผมหรือว่าคอบุกซอนนะครับผมโดยเป็นการนำแบบแปลนเก่านะครับผมดั้งเดิมเนี่ยที่มีการคิดค้นกันมาในช่วงต้นของราชวงศ์โชซอนมาปรับปรุงใหม่ครับโดยแบบแปลนดังกล่าวเนี่ยเชื่อว่าเขียนขึ้นในสมัยของกษัตริย์แทจงนะครับผมกษัตริย์ลำดับที่ 3 แห่งราชวงศ์โชซอนครับโดยเรือเต่าคอบุกซอนนี้นะครับผมเป็นเรือที่มีรูปร่างคล้ายเต่าครับผมหัวเรือแกะสลักเป็นรูปมังกรบริเวณด้านข้างเรือบรรจุปืนใหญ่ข้างละ 11 กระบอกหัวเรืออีก 4 กระบอกบริเวณหลังคาเรือเนี่ยจะปกคลุมด้วยแผ่นโลหะแปดเหลี่ยมและมีหนามแหลมครับเพื่อใช้ในการป้องกันข้าศึกที่จะพยายามบุกยึดเรือนะครับผมโดยเรือเต่านี้นะครับจะถือว่าเป็นส่วนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในกองทัพของอีซุนชินครับโดยเรือเต่าคอบุกซอนนี้นะครับผมถูกนำมาใช้ครั้งแรกในปีคศ 1592 นะครับผมในยุทธนาวีแห่งซาชอนครับโดยใช้เป็นเรือธงสำหรับการทะลวงข้าศึกนะครับผมซึ่งสามารถใช้ได้ดีในพื้นที่แคบๆครับ หลังจากที่กองทัพเกาหลีนะครับผมภายใต้การนำของอีซุนชินเนี่ยได้รับชัยชนะอยู่หลายต่อหลายครั้งนะครับผมทำให้ฮิเดโยชิของญี่ปุ่นเนี่ยเกิดความเกรงกลัวในตัวของอีซุนชินนะครับผมและได้ทำการวางแผนที่จะกำจัดทิ้งนะครับผมโดยใช้แผนการส่งสายลับญี่ปุ่นนะครับผมที่มีชื่อว่าโยชิระเนี่ยส่งเข้าไปทางนายพลเกาหลีที่ชื่อว่าคิมอุงซูครับเพื่อคอยป้อนข้อมูลเท็จให้กับทางฝั่งเกาหลีนะครับผม และครั้งหนึ่งเนี่ยสายลับก็ได้หลอกแม่ทัพคิมว่าแม่ทัพญี่ปุ่นนะครับผมนามว่าคาโต้คิโยมาสะนะครับผมจะยกทัพมาณสถานที่และเวลาดังกล่าวนะครับผมโดยยุยงว่าให้ส่งแม่ทัพอีซุนชินเนี่ยไปรบนะครับผมแม่ทัพคิมนะครับผมจึงได้ส่งสารแจ้งไปยังผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับผมเพื่อทูลเกล้าต่อกษัตริย์ซอนโจครับเมื่อกษัตริย์ซอนโจเนี่ยทราบก็จึงได้มีพระบรมราชโองการนะครับผมให้อีซุนชินเนี่ยไปออกรบนะครับผมแต่ว่าทางอีซุนชินเนี่ยปฏิเสธพระบรมราชโองการดังกล่าวครับผมด้วยความที่อีซุนชินเนี่ยรู้ว่าเป็นกลอุบายจากสายลับนะครับผมรวมถึงตำแหน่งในการรบครั้งนี้เต็มไปด้วยหินโสโครกอีกทั้งคลื่นลมนั้นไม่เหมาะสมในการรบครับจึงได้ปฏิเสธไป โดยเหตุนี้เองนะครับผมเหล่าขุนนางที่อิจฉาริษยาอีซุนชินอยู่เป็นทุนเดิมแล้วจึงได้กราบทูลต่อกษัตริย์ซอนโจนะครับผมเรื่องที่อีซุนชินเนี่ยปฏิเสธการรบนะครับผมและยุยงให้ลงโทษอีซุนชินครับทำให้อีซุนชินเนี่ยถูกปลดจากตำแหน่งแม่ทัพถูกจับใส่โซ่ตรวนและส่งไปยังกรุงโซลเพื่อทรมานจองจำครับโดยหลังจากที่อีซุนชินหมดอำนาจลงนะครับผมญี่ปุ่นจึงได้ทำการเปิดฉากโจมตีเกาหลีอีกครั้งครับในวันที่ 27 สิงหาคม ค.ศ. 1597 ครับฮิเดโยชินะครับผมได้ทำการส่งกองทัพเรือ 1,000 ลำบรรทุกกำลังพล 100,000 นายครับไปเสริมกำลังทหารที่กองประจำการอยู่ที่ปูซานนะครับผมกว่า 50,000 นายโดยในครั้งนี้นะครับผมมีจุดประสงค์เพียงเพื่อจะทำลายเกาหลีครับแตกต่างจากในช่วงสงครามครั้งแรกในปีค.ศ. 1592 นะครับผมที่มีเป้าหมายเป็นเพียงฐานทัพสำหรับการบุกประเทศจีนครับต่อมากองทัพเรือเกาหลีนะครับผมภายใต้การนำของแม่ทัพคนใหม่วอนกยูนนะครับผมผู้ซึ่งเข้ามารับผิดชอบแทนอีซุนชินครับตัดสินใจเคลื่อนกองทัพเรือทั้งหมดของราชนาวีโชซอนนะครับผมที่สร้างโดยอีซุนชินนี่แหละครับจำนวน150ลำพร้อมทหารกว่า 30,000 นายนะครับออกไปปะทะกับกองทหารญี่ปุ่นครับโดยไม่มีแผนการใดๆแม้แต่นิดเดียวครับผลลัพธ์จากสงครามครั้งนี้นะครับผมทำให้เรือรบเกาหลีจาก150ลำเหลือเพียง13ลำเท่านั้นครับโดยแม่ทัพวอนกยูนนะครับผมก็ได้เสียชีวิตจากการรบครั้งนี้ด้วยครับโดยการรบครั้งนี้นั้นมีชื่อว่ายุทธนาวีที่ช่องแคบชินชอนนะครับผมซึ่งเป็นการรบทางทะเลเพียงครั้งเดียวที่กองทัพญี่ปุ่นนั้นได้รับชัยชนะจากกองทัพเกาหลีครับหลังจากนั้นนะครับผมกษัตริย์ซอนโจเนี่ยก็ได้ทราบข่าวความพ่ายแพ้จากสงครามครั้งนี้ครับจึงได้มีพระบรมราชโองการปล่อยตัวอีซุนชินนะครับผมและก็คืนยศให้เป็นผู้บังคับบัญชาการทหารเรือในทันทีครับแต่ด้วยความที่เหลือเรือรบเพียง13ลำครับผมกับทหารที่รอดอยู่เพียง200นายเท่านั้นทำให้กษัตริย์ซอนโจเนี่ยคิดว่าจะยุบกองทัพเรือและให้ไปขึ้นตรงกับกองทัพบกแทนนะครับผมแต่ว่าอีซุนชินนะครับผมได้ทูลตอบกษัตริย์ซอนโจว่า ข้าพเจ้ายังเหลือเรือรบอยู่ถึง 13 ลำ และตราบใดที่ข้าพระองค์ยังมีชีวิตอยู่ ศัตรูจะไม่มีวันได้ทะเลตะวันตกอย่างแน่นอน ต่อมานะครับผมวันที่ 26 ตุลาคม คศ 1597 ครับ ยุทธนาวีช่องแคบรองยางนะครับผมก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ แม่ทัพอีซุนชินเนี่ยก็ได้ทำการล่อลวงกองทัพเรือญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งประกอบด้วยเรือรบ 133 ลำ เรือลำเลียงอีก 200 ลำ ให้เข้ามาที่ช่องแคบรองยางครับผม จากนั้นเนี่ยก็ได้ระดมยิงปืนใหญ่และธนูไฟใส่เรือข้าศึก ทำให้การรบในครั้งนี้ครับผม อีซุนชินสามารถจมเรือรบญี่ปุ่นได้ 31 ลำ ทำให้เรือญี่ปุ่นใช้การไม่ได้อีก 92 ลำ จับทหารญี่ปุ่นมาเป็นเชลย 8,000 ถึง 18,466 นายครับ โดยทางเกาหลีเนี่ยไม่เสียเรือเลยแม้แต่ลำเดียวครับ มีทหารเสียชีวิตเพียงแค่ 2 นาย บาดเจ็บ 3 นายครับ โดยกลยุทธ์ดังกล่าวนี้เป็นผลจากการศึกษาทิศทางของกระแสน้ำและกระแสลมมาอย่างละเอียด จนสามารถได้รับชัยชนะในการรบด้วยกำลังพลที่น้อยกว่านั่นเองครับ โดยการนำทัพของแม่ทัพอีซุนชินในสงครามครั้งสุดท้ายนะครับผมเกิดขึ้นในวันที่ 15 ธันวาคม คศ 1598 ครับ ในยุทธนาวีที่ช่องแคบโนรยางนะครับผม โดยกองทัพเรือขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นเนี่ยได้มารวมพลที่บริเวณอ่าวซาชอนครับ ทางตะวันออกของช่องแคบโนรยางครับ เพื่อต่อสู้กับกองทัพเรือ เพื่อต่อสู้กับกองทัพผสมของจีนและเกาหลีครับ โดยในการรบเนี่ยเริ่มขึ้นในช่วงเวลาประมาณตี 2ของวันที่ 16 ธันวาคม คศ 1598 ครับ ซึ่งการรบยังคงเป็นไปในรูปแบบเดิม ก็คือเมื่อแม่ทัพอีซุนชินบัญชาการกองทัพเรือเกาหลีเมื่อใด กองทัพญี่ปุ่นไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้เลยแม้แต่น้อยครับ แต่ในระหว่างการสู้รบกับกองทัพเรือญี่ปุ่นนะครับผมที่กำลังถอยร่นออกไปนั้น กระสุนปืนคาบศิลา1นัดนะครับผมที่ยิงมาจากฝั่งญี่ปุ่น ถูกเข้าที่บริเวณลำตัวด้านขวาของอีซุนชินอย่างจังครับ กระสุนนั้นถูกเข้าที่จุดตาย และอีซุนชินก็ได้เสียชีวิตลงในไม่กี่อึดใจครับ โดยก่อนสิ้นใจนั้นอีซุนชินก็ได้กล่าวกับลีโฮ ซึ่งเป็นลูกชายและลีวานหลานชาย ผู้ที่อยู่ดูใจเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมว่าจงอย่าให้ใครรับรู้ถึงการตายของข้าครับ โดยเมื่อลีโฮและลีวานนั้น รับสารมาก็ได้นำร่างไร้วิญญาณของอีซุนชินครับหลบเข้าไปในตัวเรือ ลีวานได้สวมชุดเกราะของอีซุนชิน และขึ้นไปตีกลองศึก เพื่อทำการรักษาขวัญและกำลังใจของเหล่าทหาร เพื่อให้เชื่อว่าแม่ทัพของเขานั้นยังมีชีวิตอยู่นั่นเองครับ โดยร่างของอีซุนชินนั้นนะครับผมถูกนำมายังบ้านเกิดที่อาซานครับ และก็ได้ฝังไว้กับข้างๆบิดาของเขาตามประเพณีนิยมครับ รวมถึงมีการสร้างศาลเจ้าเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาด้วยครับ ทุกวันนี้แม่ทัพอีซุนชินนั้นได้รับการยกย่องจากชาวเกาหลีนะครับผมในฐานะวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลครับ เป็นชายผู้กล้าหาญอดทนถึงแข็งแกร่งมีความเสียสละ และมีความจงรักภักดีต่อประเทศชาติครับ นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่รักและเคารพในตัวของทหารและครอบครัวเป็นอย่างมาก มีความอบอ้อมอารี มีจิตใจเป็นเมตตาต่อประชาชน รวมถึงได้รับความสนับสนุนจากชาวบ้านในการป้องกันประเทศชาติอีกด้วยครับ โดยเรื่องราวของแม่ทัพอีซุนชินนี้นะครับผมก็ได้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์และซีรีส์อยู่หลายต่อหลายเรื่องครับผม ตัวอย่างเช่น ซีรีส์เรื่องอีซุนชินผู้เป็นนิรันดร์มีความยาวทั้งสิ้น 104 ตอนฉายทางช่อง KBS ในช่วงวันที่ 4 กันยายน คศ 2004 ถึงวันที่ 28 สิงหาคม คศ 2005 ครับ โดยเนื้อหาส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวของการลุกรานเกาหลีจากญี่ปุ่นนะครับผม ซึ่งมีการสะท้อนชีวิตของแม่ทัพอีซุนชินอยู่ด้วยครับ รวมถึงภาพยนตร์เรื่องอีซุนชินขุนพลคลื่นคำรามนะครับผม ที่เข้าฉายในช่วงกลางปีคศ 2014 มีเนื้อหาว่าด้วยเรื่องราวของการลุกรานเกาหลีของญี่ปุ่น และถูกปราบโดยแม่ทัพอีซุนชินครับ ถือว่าเป็นภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ที่ทำยอดขายตั๋วได้เกิน 10 ล้านใบ ภายในระยะเวลาเข้าฉายเพียง 12 วันเท่านั้นเองครับ เป็นภาพยนตร์ที่ใช้เวลาน้อยที่สุดในวงการภาพยนตร์เกาหลีที่ทำยอดขายได้เกิน 10 ล้านใบครับ และกลายเป็นภาพยนตร์เกาหลีเรื่องแรกที่ทำรายได้ในประเทศมากกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐอีกด้วยครับสำหรับแม่ทัพอีซุนชินนี้นะครับผมก็ถือเป็นแม่ทัพเรือที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับประเทศเกาหลีนะครับผมด้วยความที่เป็นแม่ทัพที่ไม่เคยพ่ายแพ้ในการออกรบกับกองทัพเรือญี่ปุ่นเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับทำให้เป็นที่ยกย่องเชิดชูจากชาวเกาหลีเป็นอย่างมากครับดังนั้นไม่แปลกใจเลยนะครับผมว่าถ้าหากว่าจะมีรูปปั้นของแม่ทัพอีซุนชินเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างจัตุรัสกวางฮวามุนนั่นเองครับ และใครนะครับผมที่มีโอกาสได้ไปเกาหลีนะครับผมก็ลองแวะไปเยี่ยมชมรูปปั้นนี้กันดูสักครั้งหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกาหลี 4 นาที EP นี้ครับ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวต่างๆของเกาหลี สามารถติดตามเกาหลี Everyday ได้ทั้งทาง Facebook Fanpage YouTube Channel รวมถึง Podcast อีกหลากหลายช่องทางครับ